ครับครับสวัสดีครับเด็กๆวันนี้เรามาเรียนรู้กันเรื่องหลัก อ่าก็คือหลักธรรมจบไปแล้วสำหรับวันนี้ก็คือ อ่าหน้าที่ชาวพุทธและมารยาทชาวพุทธนะครับ สำหรับวันนี้ อ่าก็เด็กๆก็ดูที่หน้าจอได้เลยครับ อ่าวันนี้หน้าที่ชาวพุทธอ่าทุกคนต้องมีหน้าที่นักเรียนครับ อ่าครับ หน้าที่เขาบอกว่าหน้าที่ของชาวประมงก็คือการหาปลา หน้าที่ของพ่อค้าคือการหากำไรจากการทำมาหากิน หน้าที่ของศิลปินคือสร้างศิลปะ หน้าที่ของพระคือสั่งสอนมนุษย์ หน้าที่ชาวพุทธก็คือหมั่นทำความดี สำหรับเด็กๆก็มีหน้าที่ก็คือเราอยู่ในวัยเด็กเราก็อยู่ในวัยเรียนก็ มีหน้าที่เรียนนักเรียนครับมีหน้าที่เรียน แต่ถามว่าเรียนไปทำไมก็เพื่อต้องการที่จะ เอาความรู้ไปประกอบสัมมาอาชีพหรืออาชีพในวันข้างหน้าเรียน อ่าเกิดถ้าเราไม่เรียนเราก็ไม่รู้นักเรียนครับเกิดถ้าเราไม่ดูเราก็ไม่เห็น อ่าทุกคนต้องการอ่าอยากจะเรียนรู้ พ่อแม่หลายๆคนก็ อ่าส่งลูกอ่าเข้าเรียนหนังสือตั้งแต่ระดับอนุบาลประถมจนระดับมัธยม จนระดับมหาวิทยาลัยก็เพื่อต้องการอยากจะให้ทุกคน ลูกทุกคนมีความรู้นักเรียนครับความรู้ก็ เป็นแสงสว่าง ก็คือจะนำทางเรานั่นแหละไปสู่ ความสำเร็จในวันข้างหน้านะ วันนี้เด็กๆมาดูหน้าที่ของเราก็คือหน้าที่ของชาวพุทธ หน้าที่ของชาวพุทธเรา ในฐานะเราเป็นชาวพุทธหรือไม่ใช่คนพุทธก็ ก็คือทุกคนก็มีหน้าที่นะครับ สำหรับวันนี้ก็คือเรามาเรียนรู้กันเรื่องหน้าที่ของชาวพุทธ ในฐานะที่ว่าเราเป็นชาวพุทธหรือพุทธศาสนิกชนนับถือพระพุทธศาสนา นักเรียนก็ควรรู้หน้าที่และมารยาทหรือมารยาท ของชาวพุทธที่ดี ตลอดจนและรู้เข้าใจและวัฒนธรรมต่างๆ ก็เพื่อต้องการที่จะ เป็นการช่วยรักษาจรรโลง พระพุทธศาสนาให้มีความมั่นคง สืบต่อไป รวมทั้งสามารถปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้อง ตามแนวทางของพระพุทธศาสนา นักเรียนดูหัวข้อต่อมากับ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆภายในวัด เด็กๆหลายๆคน ก็คงจะเคยไป ทำบุญที่วัดนักเรียนพ่อแม่บางคนก็ วันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดก็อาจจะพาเด็กๆไปทำบุญตักบาตรไปถวายสังฆทานไปปล่อยนกปล่อยปลานักเรียนครับ ไปปล่อยปลาลงปลาไหลก็คือไปทำบุญนั่นแหละนักเรียนไปถวายสังฆทานแก่พระคุณเจ้า ไปถวายที่ไหนครับก็คือไปที่วัดนะครับ วัดก็ถือได้ว่า เป็นศูนย์กลางในการประกอบศาสนกิจ ศาสนกิจก็คือกิจกรรมที่เราจะต้องกระทำในทางพระศาสนา และเป็นที่อยู่อาศัยของพระสงฆ์ รวมไปถึงที่เป็นชาวพุทธก็จะได้ร่วมกันทำกิจกรรมทางศาสนา บริเวณวัดแบ่งเป็นสองส่วนก็คือหนึ่ง เขตพุทธาวาส สอง เขตสังฆาวาส นักเรียนดูหัวข้อต่อมาครับ เขาบอกว่าเขตพุทธาวาสก็คือเป็นส่วนหนึ่งของวัด ประกอบไปด้วยโบสถ์นะ อย่างเราอยู่ระยองอยู่บ้าน มาบตาพุธใช่ไหมนักเรียนก็ เคยไป เวียนเทียนรอบโบสถ์หรือรอบอุโบสถ วัดโสภณวนาวัดวัดโสภณวนาราม แต่วัดโสภณนะครับถือว่าได้ว่าเป็นวัดเล็กๆนักเรียนไม่มีวิหาร เจดีย์ก็ไม่มีครับเจดีย์ก็ไม่มี อ่าก็อาจจะมีเจดีย์เล็กๆที่ว่าอยู่ข้างๆกำแพงวัดอันนั้นเขาเรียกว่าโกศโกศใส่กระดูกก็คือเจดีย์เล็กนะว่างั้นเถอะนักเรียน อ่าซึ่งใช้เป็นประกอบที่อ่าประกอบสังฆกรรมโดยแยกไว้ต่างหากจากส่วนที่พระภิกษุสามเณรอยู่อาศัย อ่านักเรียนมาดูคำว่าโบสถ์นักเรียนครับเห็นภาพโบสถ์ไหมครับอันนี้โบสถ์ก็ อ่าก็คือเป็นภาพของโบสถ์วัด พระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร ใครหรือวัดโพนักเรียนครับใครที่ว่าเคยไปกรุงเทพนักเรียนก็อาจจะไปเจอวัดนี้ อ่าอยู่ข้างๆสนามหลวงนักเรียนครับติดอ่าติดต่อจากวัดพระแก้วเลยติดจากวัดพระแก้วครับ ก็จะเป็นวัดที่อ่านักท่องเที่ยวนิยมไป อ่าครับไปถ่ายรูปไปนมัสการ พระพุทธไสยญาติหรือพระพุทธรูปในสมัยโบราณนักเรียนวัดนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวัดที่ว่าเก่าแก่อีกวัดหนึ่ง ในประเทศไทยก็คือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเราเรียกสั้นๆก็คือวัดโพ โบสถ์หรืออุโบสถท่านบอกว่า เป็นสถานที่พระสงฆ์มารวมกันเพื่อทำสังฆกรรม เช่นการประกอบพิธีอุปสมบท นักเรียนเห็นไหมครับในภาพ เวลามีการบวชพระใช่ไหมบวชพระเขาเรียกว่าอุปสมบทเกิดถ้าบรรพชาเขาเรียกว่าบวชเณร อ่าเขาเรียกว่าบวชเป็นสามเณรครับเด็กอายุเจ็ดขวบขึ้นไปก็บวชเป็นสามเณร เกิดถ้าเป็นพระก็ต้องอายุยี่สิบปีบริบูรณ์ก็คือจะทำพิธีอุปสมบทเวลามีการบวช อ่าก็จะไปประกอบพิธีกรรมหรือสังฆกรรมในในโบสถ์หรืออุโบสถอ่าครับ เช่นงานอุปสมบทอ่าครับก็จะต้องไปทำพิธีกรรมในโบสถ์ และสวดพระปาติโมกข์ก็ไปทำสังฆกรรมในอุโบสถเช่นเดียวกันนักเรียนครับ อ่านักเรียนดูหัวข้อต่อมาครับ อันนี้ก็คืออ่าภาพของวิหารนักเรียนครับวิหาร อ่าเด็กๆเกิดถ้าเคยได้ไป วัดในกรุงเทพนักเรียนก็คือวัดกัลยาณมิตรใช่ไหมนักเรียนวิหารก็คือ ก็จะเป็นคล้ายๆโบสถ์นักเรียนแต่พอดีก็จะเป็นสถานที่ อ่าด้านในก็คืออาจจะมีความกว้างขวางและใหญ่โตกว่าอุโบสถหน่อยหนึ่ง อ่าวิหารก็ถือได้ว่าเป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูป ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้านักเรียน อ่าครับ อ่าวิหาร อ่าในภาพนี้ก็คือเป็นอ่าวิหารของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรวิหารวัดโพนักเรียนอ่าซึ่งตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานครครับ อ่าเวลาคนไปทำบุญก็จะนิยมไป อ่าเข้าไปในวิหารนักเรียนก็คือไปนมัสการ หรือไปกราบขอพรอ่าก็คือพระองค์ พระพุทธรูป อ่าตัวแทนของพระพุทธเจ้านั่นแหละนักเรียน อ่าคนไทยเราเองก็ อยู่ว่างๆก็จะนิยมไปทำบุญอ่าที่วัดอ่าครับ อ่าเพราะว่าเราเป็นพุทธศาสนิกชน อ่าก็คือจะ เป็นคนใจบุญสุนทานว่างั้นเถอะนักเรียนส่วนมากคนพุทธเราก็จะนิยมไปทำบุญที่วัดอ่าครับ บางทีก็ อ่าว่างจากการงานแล้วบางคนก็เคร่งเครียดจากการงานบางคนก็พาลูกพาหลานไป สวดมนต์ไหว้พระที่วัด อ่าบางคนก็ อาจจะไปจำศีลบางคนก็อาจจะไปสวดมนต์ไหว้พระนักเรียนครับที่วัดเพื่อต้องการที่จะ อ่าทำให้จิตใจของเราเกิดความสงบนั่นเองนักเรียนครับนักเรียนดูข้อต่อมาครับ อันนี้ก็คือเจดีย์นักเรียนครับเจดีย์ อ่าเจดีย์ก็มี หลายๆวัดซึ่งอ่าอยู่ในกรุงเทพและเขตปริมณฑลนักเรียนครับ เจดีย์ที่ว่าใหญ่โตก็คือพระปฐมเจดีย์นักเรียนใช่ไหมอ่าอยู่จังหวัดนครปฐมเกิดถ้าใครมีโอกาส อ่าได้ไปเที่ยวหรือได้ไปทำบุญนักเรียนครับก็ลองไปสักครั้งหนึ่งอ่าพระปฐมเจดีย์ก็จะเป็นเจดีย์ที่ ใหญ่โตมากนักเรียนครับอ่า อ่าสราสรารุตอ่าปิดปิดไมค์ด้วยครับสรารุตเตือนภัยครับปิดไมค์เลยครับอ่า อ่า อ่าได้ยินกว่าไหมครับอ่าคุณทิสาบุญทิสา อ่าครับนิพาทรัพย์สกุลครับอ่าปิดไมค์ด้วยนะครับอ่า อ่านักเรียนมาดูเห็นไหมภาพเจดีย์อันนี้ก็คือเจดีย์ของวัดพระธาตุลำปางหลวงอันนี้จังหวัดลำปางนักเรียน แต่ถามว่าเขาอ่าพระสงฆ์หรือ อ่าเจ้าวาดท่านสร้างเจดีย์ไว้เพื่อ เพื่อเพื่ออ่าประดิษฐานอะไรเด็กๆรู้ไหมครับ อ่าก็เพื่อต้องการที่จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือกระดูกของพระพุทธเจ้านักเรียน อย่างจังหวัดนครปฐมใช่ไหมก็ด้านบนนักเรียนก็จะเป็นที่บรรจุบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านักเรียนไว้ด้านบน อ่าเช่น พระปฐมเจดีย์ก็ดี นครพนมก็มีเจดีย์อย่างวัดพระ วัด พระศรีมหาธาตุอะไรพวกนี้นักเรียนครับที่ว่ามีเจดีย์ใหญ่ๆเด็กๆก็เกิดถ้าเราเห็นเจดีย์ใหญ่ๆอยู่กลางวัดก็คือสถานที่ตรงนั้นก็คือเป็นที่บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุหรือกระดูกของพระพุทธเจ้า ทั้งนั้นนักเรียนครับ อย่างในภาพนี้ ท่านเอาภาพของเจดีย์ของวัดพระธาตุลำปางหลวงนักเรียนจังหวัดลำปาง ซึ่งอยู่ทางเหนือนั่นแหละนักเรียน เจดีย์ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ก่อเป็นรูปคล้าย ลอมฟางนักเรียน มียอดแหลมบรรจุสิ่งเคารพนับถือไว้ภายใน เมื่อกี้กวางก็เอ่ยไปแล้วก็คือเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนักเรียน หรือกระดูกของพระพุทธเจ้า เอาไว้ให้ชาวพุทธ เราไว้สักการะบูชานักเรียนเพื่อความเป็นสิริมงคลนักเรียนครับ กระดูกของพระพุทธเจ้าหรือกระดูกของพระอรหันตสาวกทั้งหลาย พระสงฆ์เหล่านั้นล้วนเป็นพระอรหันต์นักเรียนก็คือกระดูกก็จะกลายเป็นพระบรมสารีริกธาตุหรือกลายเป็นพระธาตุก็จะมีสันฐานคล้ายเมล็ดข้าวสารเมล็ดเมล็ดถั่ว ก็จะมีสีแบบใสๆเหมือนแก้วนักเรียนครับ สีใสเหมือนแก้วเกิดถ้าเด็กๆเกิดถ้าอยากจะ อยากจะเจออยากจะค้นก็ เข้าไปในโทรศัพท์มือถือเราเลยครับอยากจะดูพระบรมสารีริกธาตุก็สามารถพิมพ์เข้าไปค้นหาได้เลยนักเรียนครับนักเรียนดู ต่อมาก็คือกุฏิ อันนี้ไป ภาพนี้ก็คือเป็นกุฏิอันนี้อ่านว่ากุฏินักเรียนครับ แต่ถ้าอีกบางที่เขาเขาก็จะเขียนว่ากุดีใช่ไหมกุดีอ่าอันนี้อ่านว่ากุฏิ ก็คือเป็นที่อาศัยของพระสงฆ์ อ่าก็ถือได้ว่ากุฏินี่อยู่ในเขตสังฆาวาสหมายถึงบริเวณที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสามเณรนักเรียนครับ ประกอบไปด้วยกุฏิและก็หอฉันศาลาการประเรียนอ่าเห็นไหม อ่าบางทีเรามาทำบุญที่วัดใช่ไหมนักเรียนก็จะไปทำบุญที่ศาลาการประเรียนอย่างวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาใช่ไหม เด็กๆหลายๆคนผู้ปกครองก็พาเด็กๆอ่าพาน้องๆนักเรียนครับ ไปทำบุญตักบาตรที่ศาลาการประเรียนอ่าตามวัดต่างๆ เพราะว่าศาลาการประเรียนนั้นก็คือมีคน มาเป็นจำนวนมากก็คือบางวัดก็สร้างในใหญ่โตนักเรียนครับเพื่อต้องการที่จะให้ ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทนั่นแหละได้มาทำบุญและก็ได้มีที่นั่ง อ่าอ่าทำบุญตักบาตรว่างั้นเถิดนักเรียนครับนั่งพักผ่อนหย่อนใจ ศาลาการประเรียนก็ถือได้ว่าเป็นสถานที่ ประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา อีกสถานที่หนึ่งนักเรียนต่อมาก็คือหอไตรหอไตรก็คือหอพระไตรปิฎกนักเรียนครับ หอหอพระไตรปิฎกบรรจุคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เรียกว่าหอไตร อ่าบางวัดเด็กๆอาจจะเดินไปเที่ยวรอบวัดบางคนก็อาจจะไปเจอหอระฆังใช่ไหม อ่าหอระฆัง หอระฆังก็อาจจะมีกลองอยู่ด้านล่างมีระฆังอยู่ด้านบน อ่าแต่ถามว่าในวัดเขาสร้างไว้เพื่ออะไรก็เพื่อต้องการที่ อ่าส่งสัญญาณให้กับพระสงฆ์ภายในวัดได้รับทราบรับรู้กันก็คือ บางทีตอนเช้าใช่ไหมอ่าตอนเช้าบางวัด ก็อาจจะตีระฆังตั้งแต่ตีสี่นักเรียนบางวัดก็อาจจะตีห้าครับ ตีระฆังเพื่อทำอะไรนักเรียนครับเพื่อประกอบพิธีกรรม เพื่อประกอบสังฆกรรมนั่นนักเรียนเช่นการทำวัดเช้าทำวัดเย็น ทำวัดสวดมนต์ไหว้พระนั่นนักเรียนก็คือเป็นกิจกิจกิจวัตรของพระสงฆ์ บางวัดก็อาจจะตีระฆังก็ประมาณ ประมาณ หกโมงเช้าหรือเจ็ดโมง บางวัดก็ ตีระฆังส่งสัทธสัญญาณเพื่อต้องการที่จะให้พระสงฆ์บางทีบางทีให้ ให้มาที่หอฉัน ให้มาที่ศาลาการประเรียนเพื่อต้องการที่จะ ทำการฉันภัตตาหารเช้าฉันภัตตาหารเพลว่างั้นเถอะนักเรียน ระฆังก็คือเป็น สัญลักษณ์ก็คือให้พระสงฆ์ตี แล้วก็ให้พระสงฆ์มาประกอบพิธีกรรมในทางพระศาสนานั่นเองอย่างกลองเนี่ยใช่ไหม อ่าอย่างกลองเนี่ยก็เช่นเดียวกันนักเรียนกลองเนี่ยบางทีบางวัด อ่าซึ่งใครที่ว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดนะ อ่าเวลาถึง เวลาสิบเอ็ดโมงตรงใช่ไหมอ่าก็จะมีพระสงฆ์ไปตีกลองนักเรียนครับไปตีกลอง เพื่อต้องการที่จะส่งสัทธสัญญาณให้ อ่าชาวบงชาวบ้านซึ่งออกไปทำไร่ไถนาได้รู้กันว่าตอนนี้อ่าพระตีกลองเพลแสดงว่า อ่าพระจะฉันเพลแล้วอ่านะเพลแล้วตอนนี้อ่า ใครที่อยากจะออกไปถวายอ่าภัตตาหารเพลก็สามารถออกไปได้ในขณะนี้ประมาณนั้นนักเรียนครับ อ่าซึ่ง ต่างจังหวัดก็เราก็ยังมีการใช้กันอยู่ก็คือ ทั้งกรองทั้งระฆังนักเรียนครับแต่ในตัวเมืองอย่างเขตจังหวัดระยองก็อาจจะมีบ้างบางวัด ช่วงเทศกาลเข้าพรรษาใช่ไหมพระสงฆ์องค์เจ้าบางทีท่านก็จะ ออกมาตีระฆังประมาณตีสี่เพื่อต้องการที่จะ เรียกให้พระสงฆ์นั่นแหละมารวมตัวกันที่อุโบสถหรือศาลาการประเรียนเพื่อต้องการที่จะให้พระสงฆ์เหล่านั้น ทำสังฆกรรมร่วมกันก็คือการทำวัดเช้า ทำวัดเช้าสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตา หลังจากที่ว่า ทำวัดเช้าเสร็จใช่ไหมเราเองก็จะมีการออกบิณฑบาตเป็นกิจวัตรของพระสงฆ์อันดับต่อไปนักเรียนครับอันนี้ก็คือ อ่าเกศสังฆาวาสก็คือกุฏิของพระสงฆ์นักเรียนครับ กุฏิก็คือเป็นที่อาศัยเป็นที่หลับนอนนักเรียนครับ อ่าเป็นที่อาศัยเป็นที่หลับนอนเป็นที่พักผ่อนของพระสงฆ์ อ่าถามว่าพระสงฆ์ท่านนบเองก็ต้องพักผ่อนเหมือนกับเราเนี่ยแหละนักเรียนครับ อ่าก็บวชไปแล้วก็มีการเรียนหนังสือด้วยนะ อ่าพระภิกษุสามเณรที่ว่าบวชเข้าไปอยู่ในวัด ทุกรูปนั่นต้องมีการเรียนหนังสือนักเรียนครับ อ่าเรียนนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอก อ่าเรียนปริญญาธรรมประโยคหนึ่งสองจนถึงประโยคเก้าอ่าเห็นไหมดังๆอยู่ตอนนี้ก็ อ่ามหาไพวันใช่ไหมเออ อดีตก็คือพระมหาไพวัน อ่าและกับพระมหาสมปองใช่ไหมเอออ่าพระสงฆ์เหล่านี้ก็คือ อ่าตอนที่ว่าท่านบวชท่านก็ได้ศึกษาเล่าเรียนใช่ไหมทาง ทางพระ เออ อ่าอย่างอ่าทิดไพวันเรายังรู้สึกว่าการศึกษาของท่านก็ทางโลกก็ น่าจะเกือบจบด็อกเตอร์แล้วมั้งนักเรียนครับด็อกเตอร์เลยนะ แต่ท่านก็ได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคในขณะเป็นสามเณร เป็น เป็นพระเป็นเณรที่ว่าเรียนหนังสือเก่งมากว่างั้นเถอะนักเรียนครับ สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคในขณะเป็นสามเณรอายุยี่สิบนักเรียนครับ อ่า คนที่ว่าเรียนสอบได้ในขณะอายุ ยังเป็นสามเณรก็ถือว่าเก่งมากนักเรียนครับน้อยคนที่จะทำได้นะ ใครที่ว่าบวชมาแล้วก็เรียนสอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคในขณะเป็นสามเณรเด็กๆรู้ไหม ก็คือจะได้เป็นนาคหลวงนักเรียนก็คือพระเจ้าแผ่นดินเป็นเจ้าภาพบวชให้เลยนะ เขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นนาคหลวงนักเรียนครับนาคหลวงก็คือ อ่าพระเจ้าแผ่นดินก็คือรัชกาลที่สิบก็คือเป็นเป็นโยมเป็นผู้ อ่าทำการอุปสมบทให้เป็นเจ้าภาพในการอุปสมบทให้ บวชที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนักเรียนบวชในวังเลยนะ อ่าครับ อ่าสำหรับเด็กๆแต่ถ้าใครอยากจะบวชเรียนจบป หก ไปแล้วนะประเด็นก็ ปรึกษาอ่าปรึกษาทางโรงเรียนได้อ่าปรึกษา อ่าคุณครูได้นะคุณครูสามารถแนะนำได้ อ่าครับใครที่ว่าอยากจะบวชเรียนครับอยากจะบวชเรียนอ่าครับ อยากจะบวชเป็นสามเณรครับอ่าคนที่ว่าบวชเป็นเณรบวชอายุเจ็ดขวบก็บวชได้แล้วเนี่ยเด็กๆครับอายุเจ็ดปีขึ้นไปก็สามารถบวชได้แล้ว ตอนนี้เด็กๆอยู่ป หก ก็เด็กๆจบป หก ก็คือบางทีพ่อแม่ อ่าไม่มีทุนที่จะส่งเรียนนักเรียนครับสามารถบวชเป็นสามเณรบวชบวชเรียนได้ครับเขาเรียกว่าบวชเรียนได้ อ่าสามารถเลี้ยงพ่อแม่ได้ด้วยนะบวชเป็นสามเณรบวชเป็นพระก็สามารถเลี้ยงพ่อแม่ได้ อ่าไม่บาปนักเรียนครับ จตุปัจจัยไทยธรรมอ่าปัจจัยที่ว่าเราได้มาจากการบิณฑบาตหรือ อ่าญาติโยมถวายมานักเรียนเราสามารถแบ่งปันให้พ่อแม่เราได้อ่าถือว่าไม่ไม่ผิดวินัยสงฆ์นักเรียนครับถือว่าไม่ผิดวินัยสงฆ์ การบวชนี่ก็สามารถเลี้ยงพ่อแม่ได้นักเรียนครับไม่เป็นบาปโอเคครับอ่าดูหัวข้อต่อมานักเรียน
อ่ะครูครับ
ครับ ว่าไงครับไอโฟน
ถ้าบวชเป็นพระแล้วสามารถแตะตัวแม่ได้ไหมครับ
แต่ถ้าว่าว่าไงนะอีกรอบขอฟังอีกรอบหนึ่งเสียงไม่ค่อยชัด
ถ้าบวชเป็นพระแล้วสามารถแตะตัวพ่อแม่ได้ไหมหรือเปล่าครับ
อ๋อสำหรับพ่อใช่ไหมเราสามารถอ่าก็คือถูกตัวพ่อได้นักเรียนเพราะว่าพ่อเป็นผู้ชายน้องชายก็ถูกตัวได้สามารถกอดน้องได้แต่แต่อย่าเป็นน้องน้องผู้หญิงนะ แต่ถ้าเป็นน้องผู้ชายเราก็แต่ถ้าเราบวชเป็นเณรเราบวชเป็นพระเราก็สามารถกอดกอดน้องผู้ชายได้อุ้มน้องผู้ชายได้กอดพ่อได้ แต่แต่แม่ห้ามกอดนะเพราะว่าแม่เป็นเป็นสตรีครับเป็นสุภาพสตรี แต่ถามว่าการการบวชนักเรียนบวชเป็นสามเณรอ่ะบางที ก็ถือศีลสิบข้อ แม่แม่ต้องกราบสามเณรนะอ่าแม่ของเราเขาเรียกอย่างไรเขาเรียกว่าโยมแม่ใช่ไหม ผู้เป็นแม่ต้องกราบสามเณรนะครับแต่ถามว่าแม่กราบลูกผิดไหมไม่ผิดนักเรียนเพราะว่า เพราะว่าเราบวชเป็นสามเณรแล้วสามเณรถือศีลสิบแม่ถือศีลห้าข้อ ครับ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูหัวข้อต่อมานะไอโฟนนะนะโอเคครับ การปฏิบัติตนที่เหมาะสมภายในวัดเออครับในฐานะเราเป็นชาวพุทธนักเรียนเมื่อไปวัดก็บางคนก็ไม่มีมารยาทในในการเข้าไปในศาสนสถานใช่ไหม บางคนก็ถือขวดเหล้าเข้าไปก็มีบางคนก็ร้องเพลง โวกเวกเอะอะโวยวายครับอันนี้ก็ถือได้ว่าไม่ใช่มารยาทของชาวพุทธนักเรียนครับ ชาวพุทธที่ดีเวลาเขาไปวัดนี่เขาจะไปด้วยความสำรวมสงบนักเรียนครับ อ่าเวลาเราเข้าไปวัดแล้วเราก็ ช่วยกันดูแลบำรุงรักษาวัดด้วยอ่าอย่างปีก่อนใช่ไหม อ่าคณะครูที่โรงเรียนของเราก็เป็นจิตอาสาเกือบทุกคนเลยนะ อ่าทางโรงเรียนก็เกณฑ์คณะครูทุกคนนั่นแหละนักเรียนครับ ไป ช่วยดูแลบำรุงรักษาวัดปีนั้นรู้สึกว่าจะไปช่วย ไอ้พนักงานปตทบ้างทาสีห้องน้ำวัดโสพลครับเป็นสีชมพูนักเรียนครับเป็นสีชมพู อ่าคุณครูหลายคนหลายท่านก็ไปช่วยขัดห้องน้ำขัดโถส้วมครับหาน้ำยงน้ำยาไปช่วยกันคนละไม้คนละมือนักเรียนครับ เป็นการช่วยดูแลบำรุงวัดรักษาวัด รักษาห้องน้ำให้เกิดความสะอาดนักเรียนอย่างห้องน้ำสะอาดใช่ไหมนักเรียนครับ อย่างเราไป เที่ยวอย่างเราแวะปั๊มปตทใช่ไหมนักเรียนเราเห็นห้องน้ำสะอาดเราก็อยากจะเข้าใช่ไหมอยากจะเข้าไปทำภารกิจส่วนตัวเกิดถ้าเราเห็นห้องน้ำไม่สะอาดเราก็ไม่อยากเข้านักเรียน อ่าอย่างผู้ปกครองบางคนมันเองเห็นห้องน้ำไม่สะอาดบางคนไม่เข้าเลยไม่ใช้เลย อันนี้ก็ก็ก็เช่นเดียวกัน อ่าการที่ว่าเราเราดูแลห้องน้ำให้สะอาด อ่าก็คือบำรุงรักษาวัดอ่าจะเป็นการกวาดใบไม้ก็ดีขัดห้องน้ำก็ดี อ่าทำความสะอาดบริเวณวัดก็ดี อ่าอันนี้เขาเรียกว่าจิตอาสาปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าจิตอาสานักเรียน การที่ว่าเราไปวัดเราก็จะไม่ทำความสกปรกให้แก่วัดนะครับ อ่าจะไปรับประทานอาหารหรือไปกินอะไรก็แล้วแต่นักเรียนผักผลไม้อ่าเครื่องดื่ม อ่าแต่พอดีก็เกิดถ้าเราเข้าไปใช้บริเวณวัดนักเรียนก็ต้องไม่ทำให้วัดสกปรกก็คือเก็บใส่ถังขยะให้เรียบร้อยนักเรียนครับ เก็บใส่ถังขยะให้เรียบร้อย อ่าสิ่งที่สำคัญก็คือต้องสำรวมกิริยามารยาท อ่าไม่ส่งเสียงดังรบกวน พระสงฆ์ภายในวัดครับ ซึ่งจะเป็นการรบกวนและก่อกวนพระบางรูปท่านก็ปฏิบัติธรรมนักเรียนก็คือนั่งสมาธินะ อ่าเป็นการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิของพระสงฆ์ นอกจากนี้การแต่งกายนักเรียนก็ควรที่แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยเกิดถ้าเป็นผู้ชายก็ ใส่กางเกงขายาวก็ได้นักเรียนเสื้อแขนสั้นก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะใส่กางเกงขายาวก็ได้ใส่กระโปรงให้เรียบร้อยเวลาเราไปทำบุญตักบาตรที่วัด ก็ไม่แต่งตัวแบบโป๊เปลือยว่างั้นเถอะนักเรียนครับแต่งตัวให้ให้สุภาพ ให้น่ารักว่างั้นเถอะนักเรียนอ่าครับ การที่ว่าเราไปวัดเราก็บางทีเราก็ต้องต้องสำรวมให้มากๆ เพราะว่าเด็กบางคนก็ไปแล้วก็ ไปเสียงเอะอะโวยวายบางทีไปรบกวนพระสงฆ์องค์เจ้าบางทีท่านก็ อ่าเรียนหนังสือใช่ไหมอ่าภาคบ่ายบางทีพระสงฆ์ท่านก็จะเรียนหนังสือพระภิกษุสามเณรก็จะเรียนหนังสือกัน อ่าชาวพุทธที่ดีเขาบอกว่าก็ควรสำรวมกิริยามารยาทเมื่อไปอยู่ในวัดนักเรียนครับไม่ ไม่เอะอะโวยวายก็นั่นเกิดนักเรียนนะ เอ่อหลายๆคนบางทีพ่อแม่พาไปวัดบางคนเสียงดัง อ่าพ่อแม่บางคนก็บอกลูกเบาๆหน่อยลูกเห็นไหมเขามองกันเป็นแถวนะนะลูกเสียงดังเห็นไหมเรามาวัดแล้วก็สำรวมหน่อยครับสำรวมหน่อยพ่อแม่บางคนก็ สอนลูกด้วยการพูดจานิ่มนวลก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับนักเรียนครับโอเคเด็กๆดูหัวข้อต่อมาครับ อ่าครับ อันนี้เป็นภาพของการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนักเรียนครับการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ พุทธมามกะหมายถึงการประกาศตนโดยยึดเอาพระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก อันนี้สำหรับชาวพุทธเรานักเรียนนะ อ่าบางทีอาจจะมี ชาวศาสนาอื่นอ่าอาจจะเป็นคริสต์หรืออิสลามหรือพราหมณ์ฮินดูนักเรียนครับ อ่าโรงเรียนเราก็ อ่ามี หลายศาสนามาเรียนกันก็มีทั้ง อ่ามีพราหมณ์ฮินดูก็มีครับมาจากอินเดียก็มี อ่าครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นเด็กชาวพุทธอ่าครับ อิสลามก็มีบ้างบางส่วนนักเรียนครับ การแสดงตนเป็นพุทธมามกะก็คือสำหรับชาวพุทธเราอย่างเดียวนักเรียน อ่าพุทธมามกะก็คือผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาเมื่อถึงวัยอันเหมาะสมนักเรียน อ่านักเรียนก็จะจะต้องแสดงตนเป็นพุทธมามกะนักเรียนก็คืออันคำคำนี้เขาอ่านว่าพุทธมามกะ โดยการทำพิธีประกาศตนว่าเป็นผู้ นับถือพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่นับถือตลอดชีวิต เป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนา โดยยึดเอาพระรัตนตรัยนั่นแหละนักเรียนก็คือหนึ่งพระพุทธสองพระธรรม สามพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก อ่าครับอันนี้ก็เด็กๆนักเรียนไปแสดงตนเป็นพุทธมามกะใช่ไหม อ่าผู้ชายก็นั่งท่าเทพบุตรอ่าผู้หญิงก็นั่งท่าเทพธิดา ก็จะมีการกล่าวเป็นภาษาบาลีใช่ไหมนักเรียนครับโอเคครับแต่พอดีก็ เหลือเวลาสิบนาทีสุดท้ายเดี๋ยวเปิดโอกาสให้ถามเดี๋ยวพุทธมามกะเดี๋ยวมาต่ออาทิตย์หน้านะอันนี้กวางเกริ่นไปคร่าวๆก่อนนักเรียนนะ อ่าครับ ครับเดี๋ยวไปต่อที่ห้องเรียนแล้วเราก็คงจะมีโอกาสได้เจอกันอยู่นักเรียนครับอ่ารักษาสุขภาพให้ดีกันแล้วกัน มีอะไรจะถามตัวอาไหมครับ iPhone iPhone iPhone
บวชเป็นพระกี่ปีเหรอครับ
อ่าบวชเป็นพระใช่ไหม
สวัสดีครับ
อัน
เออ
อันนี้อันนี้สัปปนวัตถามใครครับบวชเป็นพระ ถาม
ถามครูอางอะครับ
อ๋อครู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 อางก็ ที่ว่าบวชไม่ใช่ว่าเต็มใจบวชหรอก แม่จับไปบวช <laughs> พอดีพอดีจบป
อืม
หก แล้วนะแม่เห็นแบบไม่ได้เรียนต่อไงไอ้ทัปปนวัต แม่
ก็เลยให้ไปบวชเหรอครับ
แม่ ครับพอดีกวางก็อยากเรียนต่อมัธยมมหนึ่งมสองมสามเหมือนกันแต่พอดีแม่ แม่กับพ่อแยกทางกันไง กวางเป็นลูกกำพร้าเป็นลูกกำพร้าไม่ใช่กำอิโต้นะกำพร้ากำพร้า
อ๋อ ก็
กำพร้าพ่อ
ก็เลยอยู่ยาก
อ่าก็ ก็ไม่ไม่ใช่อยู่ยากนะจะไปอยู่ <laughs> ไม่ได้อยู่ยากนะพอดีกวางอยากเรียนต่อกันไม่รู้จะทำยังไงแม่ก็เลยจับจับไปวัดเลยครับไปบวชครับไปบวชไปบรรพชาเป็นสามเณรไงสัปปนวัต บวชเรียนที่ว่ากวาง เคยพูดให้ฟังไงไปบวชเป็นสามเณรแล้วก็เรียนนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอก สิ่งที่สำคัญก็คือเกิดถ้าเราอยากเรียนสำเร็จก็คือเด็กๆต้องเป็นคน เป็นเด็กอ่อนน้อมถ่อมตนนักเรียนครับเป็นเด็กตั้งใจเรียนครับ บวชเป็นบวชเป็นเณรเก้าปีครับบวชเป็นพระก็ประมาณสิบกว่าปีครับ เออสัปปนวัตอยากบวชไหมครับ
ไม่ครับ
ตอบได้ชัดแจ๋วมา
ไม่เอาครับไม่บวชอะครับ
อ่ะ อย่าอย่าบอกนะว่าจบป หก แล้วจะเข้าพิธีมงคลสมรสเลยว่าไงครับไอโฟน
คุณครู อ่าพอเข้าไปในวัดจังสมมติว่าเอ่อบวชเป็นเณรเนี่ยเล่นโทรศัพท์ได้ไหม
อ๋อบวชเป็นเณรปัจจุบันนี้ก็ บางทีถึงเวลาเรียน iPhone ก็ต้องวางโทรศัพท์ครับเกิดถ้าเราเป็นสามเณรนะเกิดถ้าถึงเวลาเรียนบ่ายโมงใช่ไหมบ่ายโมงตรงจนถึงบ่ายสามโมง เวลาเรียน iPhone ต้องปิดโทรศัพท์ปิดเสียงปิดเครื่องไม่ให้ก่อกวนรบกวนคนอื่นเขา เกิดถ้าเป็นอาจารย์บางบางสถานที่ใช่ไหมเกิดถ้าเราเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นก็คือโดนยึดโทรศัพท์ แต่พอดีก็คือเราต้องเป็นเด็กบอกง่ายดีกว่าก็คือเขาให้ปิดเราก็ต้องปิดเพราะว่าได้ได้เวลาเรียนไม่ใช่เวลาเล่นเกมว่างั้น เออเราต้องเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายครับถึงจะอยู่กับเขาได้ อ่าครับ ใช้ได้ครับไอโฟน
เออ ได้ใช่ไหมแล้วถ้าบวชเป็นพระล่ะ
อ่าบวชเป็นพระ <laughs> คำถามเยอะ บวชเป็นพระก็ต้องสละเป็นสงฆ์นะครูทีบอกนะ
ใจคิดมั่น
จิตใจมันคง
อ่าโอเค
โอเคสำหรับวันนี้นะไอโฟนอ่าและคุณอ่านักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้กวางขอจบแต่เพียงเท่านี้นะบ๊ายบายสวัสดีครับ
ไม่มีงานนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณ
ขอบคุณ